คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของงูบ่อย
วันนี้ดีใจที่ข่าวนี้พี่มิ้วเป็นคนเล่า
แต่ข่าวนี้น้องชมพู่ต้องดูภาพเพราะงูตัวนี้มันคือแบบ
ใหญ่
มาก
ก็บอกแล้วน่าจะเป็นตัวเดิมที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เชื่อหนูไหม
แล้วมันกลับมาเหรอ
มันโตแล้วมันก็กลับมาหา
ด้วยความที่บ้านหลังนี้เขาเลี้ยงแมว
โอ้ยมากินแมว
และมีแมวทั้งแมวเด็กแมวโต
อืม
สงสัยว่ามันตั้งใจจะมากินแมวหรือเปล่าเพราะมันอยู่ใกล้ๆกับกรงแมวด้วยนะ
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมลองดูงูตัวนี้นะใหญ่จริง
ขึ้นไม่ได้หรอก ไม้มา เออมันหดแล้วใจเย็น เอาโทรศัพท์มาดิ เปิด
มีมี ปิดประตูก่อนนะ มีทางหนีเปล่า
ไม่มีครับ ใหญ่มากครับ ไหนแมว ถามน้องเขาดีว่า
มันใหญ่มาก
มันเป็นอนาคอนดานะพี่มิว
เนี่ย
มันไม่ใช่งูแล้วนะตัวนี้อนาคอนดานะ
มันใหญ่จริงๆอ่ะแล้วอยู่ใกล้ๆกรงแมวด้วยอ่ะแล้วความแข็งแรงของกล้ามเนื้องูเนาะ
มันช
มันยืดูอ่ะ มัน
เกือบถึงเพดานเนี่ย
มันตั้งใจจะหนีขึ้นฝ้าเพดานมั้ง แต่อีกนิดเดียวจะถึงอ่ะ แล้วมันยืดตัวขึ้นไปเนี่ยเนี่ยยืด
โอ๊ยตายเหมือนไดโนเสาร์เลยตอนยืดคออันเนี้ย
จริงเหมือนไดโนเสาร์คอยาวอ่ะ
ไดโนเสาร์คอยาวอ่ะ
อีกนิดเดียวถึงฝ้าไม่ถึงเนาะ ไม่งั้นหนีขึ้นฝ้าเพดานไปจับยากอีก เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ ว่างูตัวใหญ่มาก ตกลงมาจากฝ้าแล้วมาขดตัวอยู่บนตู้เก็บของหมู่บ้านนี้อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะคะบ้านหลังนี้เลี้ยงแมวเอาไว้เยอะเลยเป็นแมวพันธุ์สกอตติชนะคะตัวผู้สองตัวเมียห้าลูกแมวอีกสาม แล้วก็เนี่ยค่ะงูเหลือมประมาณสักห้าเมตรได้ นี่ เขาก็กลัวว่าจะมากินแมว โอ้โหกว่าจะจับได้เนาะแล้วเจ้าของบ้านนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงอะเนาะเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณทะมนวันอายุสามสิบสองปีนะคะบอกว่าแม่บ้านมาบอกว่างู
อืม ค่ะ
มันเลื้อยเข้ามาในห้องที่เลี้ยงแมวนี่ไง ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่คือแมวที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็จะเลี้ยงแบบปล่อยๆ
ค่ะ
ปล่อยบ้างอยู่ในกรงในคอกบ้างอะไรบ้างแมวมันเร็วมันเลยหนีทันงูมันเลยแบบเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ในบ้านแต่เจ้าของบ้านเขามองโลกในแง่ดีมากน้องชมพู่
ว่าไง ว่าไงคะ
งูมาให้โชคให้ลาภฉันแน่ๆเลย
โอ้โหทะเบียนบ้านคุณพี่
มา บ้านเลขที่
แล้วนี่ไม่ใช่บ้านแบบริมป่าริมเลย คือเหมือนหมู่บ้านจัดสรรนะ
เป็นหมู่บ้านใช่
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ไม่อยากบอกชื่อหมู่บ้านเลยจริงๆมีชื่อหมู่บ้าน
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก
เดี๋ยวเขาจะตกใจกันทั้งหมู่บ้าน
เอาเลขมา
บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับห้าแปด ค่ะ อืม
มีแปดอีกแล้ว
งูยาวห้าเมตร อืม
เขาแล้วแปดสี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานก็วันที่ห้า
เขาแล้วแปดอะไรที่มีแปด ไม่มีแปดหรออ๋องวดก่อนหน้าโน้นที่มีแปด งวดที่แล้วมีอะไรมั่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ห้าสิงหาคมงูยาวห้าเมตรบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับห้าแปด
ห้าสิงหายาวห้าเมตรห้าสองตัวละ
อืม อืม
งูยาวแปด
อืม
เอ้ยบ้านบ้านทับห้าแปด
ห้าแปดใช่ใช่
ห้ากับแปด
แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่เองอะ
เพิ่งเพิ่งผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจมาเองเนาะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> วันนี้เพิ่งวันที่หก
มันเร็วไป
เอออีกตั้งสิบวัน
ใช่หรือจดเอาไว้ก่อนทดเอาไว้ในใจ
จดไว้ก่อนถ้าดูรายการเราอะเลขเป็นร้อย
เออแล้วยังไงต่อคืนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหรองูเนี้ย
กำลังจะถามคุณพี่เจ้าหน้าที่คุณพี่ตำรวจในพื้นที่คะตัวนี้พอจับได้เสร็จปุ๊บคุณพี่คืนสู่ธรรมชาติหรือเปล่าน้องไม่อยากให้คืนสู่ธรรมชาติเลยเพราะมันใหญ่มากแล้วอยากให้เอาเป็นที่ที่แบบ คือเป็นสวนสัตว์ก็ได้อ่ะไปอยู่ในกรงนึงที่เด็กไปดูแล้วโอ้โหตัวใหญ่จังอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าอย่างวันก่อนเล่าข่าวกับพี่ก๊อฟ้เรื่องตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ที่ขึ้นบ้านอ่ะ
โอ อืม
อันนั้นนะเจ้าหน้าที่บอกว่ามันใหญ่เกินกว่าจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ก็เลยสงสัยว่างูตัวเนี้ย มันก็ใหญ่มากนะ
มันคืนไม่ได้หรอกถ้ามันกลับมาอีก
มันอาจจะต้อง ไปศูนย์เรียนรู้ที่เขาเลี้ยงดูแลเพื่อเพื่อการศึกษาอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็ให้อาหารเขาไป อืมแต่ว่าตัวขนาดนี้กินกินเท่าไหร่ล่ะ
ใหญ่ใหญ่แล้วความแข็งแรงของมันเนาะ
โอ้ใหญ่จริง ค่ะ
อื
โอ้ยคุณผู้ชมขนลุก
ม กว่าจะจับ
อ่ะไปเรื่องต่อไป
<laughs> ไปต่อไป
ไปต่อไปต่อคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะพี่ๆตำรวจค่ะช่วยทำคลอดหญิงท้องแก่ที่กำลังนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะสุดท้ายปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ฝึกอบรมเสร็จได้ใช้วิชาวัน
ในโลกออนไลน์คุณผู้ชมค่ะมีการเผยแพร่เรื่องราวที่น่าชื่นชมและยินดีนะคะ คืออย่างนี้มีทหารที่ปฏิบัติหน้าที่แนวอยู่แนวหน้าใช่ไหมแนวหลังมีพี่ตำรวจคอยดูแลประชาชนค่ะ คือเป็นตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมแคปชั่นว่า หนูเป็นลูกทหารคุณพ่อไปช่วยราชการตำรวจจราจรโครงการช่วยทำคลอดให้ ปลอดภัยทั้งแม่และลูก ตอนนี้หนูน้อยอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎสุขภาพแข็งแรงร้องดังมาก พลตำรวจโทพีรวุฒิใหม่อ่องเป็นผู้ทำคลอดค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่เกิดขึ้นช่วงเช้าในวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะพลตำรวจโทพีรวุฒิใหม่อ่องค่ะ เขาได้นำทีมงานตำรวจโครงการพระราชดำริพาหญิงใกล้คลอดส่งโรงพยาบาล สามีผู้หญิงคนนี้เป็นทหาร
อื ม
กำลังจะไปช่วยราชการ ขับรถจะพาภรรยาไปทำคลอดก่อน แต่ทนไม่ไหว
ค่ะ
ระหว่างทางก็เลยต้องมีการทำคลอดนะคะ บริเวณริมถนนวิภาวดีรังสิต โดยพลตำรวจโทพีรวุฒิเนี่ยแหละค่ะ สวมบทสูตินารีแพทย์ทำคลอดให้บนรถกระบะแบบนี้เลยคุณผู้ชม และการทำคลอดเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ได้ลูกสาวค่ะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ สมกับเป็นลูกสาวแล้วก็ภรรยาของทหารนะคะ ก่อนจะรีบนำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ พันตำรวจโทพีรวุฒิเนาะขออภัยนะคะ
อืม
พันตำรวจโทพีรวุฒินะคะ หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนชาวเน็ตจำนวนมากเลยบอกว่าตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างเลย ทหารปกป้องประเทศชาติอยู่แนวหน้า มีตำรวจดูแลประชาชนอยู่แนวหลังนะคะ ขอบคุณที่ดูแลปกป้องประเทศชาติและประชาชนคนไทย ย้ำอีกทีนะ เป็น พันตำรวจโทพีรวุฒินะคะที่ทำคลอดให้
ค่ะ
เขามีการฝึกมาเพราะอยู่ในโครงการด้วยเนาะมีการฝึกมาว่าการทำคลอดฉุกเฉินทำยังไงเพื่อความปลอดภัย
ใช่ๆ อื
คือขี่เขานำไปกำลังจะพาไปคลอดอยู่แล้วล่ะ
ม ค่ะ
แต่ไม่ทันจริงๆมีไม่มีทะเบียนรถนะคะ
ค่ะ เออทะเบียนรถอะไร
ไหนอะ
ไหน
ห้าแปดศูนย์ห้า ห้าแปดอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว เหมือนข่าวเมื่อกี้เลย
ฮะ เมื่อกี้ทะเบียนบ้านก็ห้าแปด
ใช่ ใช่ บ้านเลขที่อะ
นี่ก็ห้าแปดศูนย์ห้าโอ้ยห้าเยอะมากคุณผู้ชม อย่างงมงายนะคะ
<chuckles> เดี๋ยว เตือนตัวเองหรืออะไร <chuckles>
เจอตัวเองอย่างงมงายนะคะ
เอ๊ะแต่ตำรวจเก่งนะคะ ข่าวที่เล่าก็คือตำรวจมาจับงูตัวใหญ่เบ้อเร่อ อันนี้ตำรวจมาช่วยทำคลอดอีก
อ่ะ ใช่
โอ้โฮ สุดยอดเลยอะ
นะบ้านเรามีเจ้าหน้าที่เก่งๆทั้งพี่ทหารและพี่ตำรวจเลยนะคะ
ค่ะ อา อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวอบอุ่นหัวใจใต้บังเกอร์ แนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชา ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนนะคะ เป็นวันเกิด
อืม
แล้ววันเกิดทำงานอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อันตรายพื้นที่เสี่ยงภัย แล้วก็ต้องอยู่ในบังเกอร์
ค่ะ
แล้วมีเพื่อนทหารอวยพรวันเกิด มันเป็นภาพน่ารักใจฟูแบบนี้ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ก็ขอให้มีความสุขมากๆน้องรัก ยินดีที่ได้เจอ แล้วกลับบ้านพร้อมกัน ครับ เย้
อ
โอ้คำอวยพืรอ่ะ
ม กลับบ้านพร้อมกัน
เนาะ ใช่ เพราะว่านี่คือพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา คือทหารที่ประจำการอยู่แนวหน้าเขาเป็นคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้ใน TikTok นะคะ แล้วก็มีข้อความบอกว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี หกแปด งานวันเกิดปีนี้ทำไมมันน่าตื่นเต้นจังเลย เพราะอยู่ในบังเกอร์ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังดีที่มันเป็นช่วงที่สถานการณ์สงบอยู่ ไม่ได้มีเสียงปึ้งปังปะทะอะไรกัน
ค่ะ
วันเกิดเพื่อนๆทหารก็เลยตัดสินใจใช้ไฟแช็กอันเดียวเลยค่ะ เค้กหาไม่ได้อยู่แล้ว เทียนจะไปเอาจากไหนยังไง
ที่ไหน
แค่นี้มันก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ทหารปฏิบัติหน้าที่เคียงบ่าเคียงไหล่อะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ก็เป็นเรื่องราวใจฟูตามแนวชายแดน ที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ Happy Birthday ด้วยนะคะ
อืม
กลับมาเร็วๆนะคะ
อื
อืมอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้ามาใจฟูมีรอยยิ้มกับยอดวิวหลักล้าน
ค่ะ
สีสันโซเชียลค่ะ